Tech on Time ด้วยจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น การจราจรบนท้องถนนในเมืองใหญ่ๆ ทั่วโลกก็แยกขึ้นตามไปด้วย โดยเฉพาะในประเทศที่ผู้คนนั้นนิยมที่จะซื้อรถยนต์ เพราะว่าจะมีระบบขนส่งมวลชนที่ไม่ครอบคลุมนั่นเอง แนวคิดเรื่องยานพาหนะส่วนบุคคล ก็เริ่มที่จะมีคนสนใจมากยิ่งขึ้น สิ่งนั้นเขาเรียกว่า personal mobility ซึ่งอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางออกที่น่าสนใจมากครับ ติดตามกันได้เลยครับ
หลังจากการทดสอบมานานกว่า 2 ปี ตอนนี้โตโยต้าเริ่มมีแผนส่ง Toyota iRoad ออกมาโชว์ตัวในประเทศต่างๆ โดย iRoad นั้นได้ผสานแนวคิดของรถยนต์และรถจักรยานยนต์เข้าด้วยกัน ออกแบบมาเพื่อการเดินทางในสังคมเมืองยุคใหม่โดยเฉพาะ ลักษณะจะคล้ายกับรถ 3 ล้อบ้านเราครับ ขนาดของตัวรถนั้นถูกบีบให้แคบ แค่เพียงพอให้นั่งขับคนเดียวได้สบายๆ ประหยัดพื้นที่บนท้องถนนและพื้นที่จอดรถไปได้อีกมาก นอกจากนี้นะครับยังเป็นรถที่ไม่ปล่อยคาร์บอน เพราะใช้การชาร์จแบตเตอรี่ โดยสามารถเดินทางได้ราว 50 กิโลเมตรต่อการชาร์จในแต่ละครั้ง
ตอนนี้นะครับ iRoad นั้นกำลังอยู่ในขั้นตอนทดลองใช้งานจริงนะครับ ซึ่งปีที่ผ่านมานะครับได้มีการตั้งโปรเจกต์ทั้งในโตเกียวและก็ในคานางาวารวมไปถึงเกรโนเบิลที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งทั้งหมดนะครับได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี
อย่างเช่นที่สนามบิน โรงงาน โรงเรียน และอื่นๆครับ โดยรองรับการเคลื่อนย้ายผู้ขับขี่ในระยะไม่ไกลมาก ไม่ต้องออกไปตามท้องถนนใหญ่ ซึ่งในกลุ่มนี้ก็มีค่ายเซกเวเป็นผู้นำ ลักษณะนั้นจะเป็นยานยนต์2ล้อที่ทรงตัวได้เอง และใช้วิธีโน้มไปด้านหน้าหรือหลังเพื่อขับเคลื่อน หรือจะเอียงซ้ายหรือเอียงขวา เพื่อเลี้ยว ก็เช่นเดียวกับ Unicab ครับ จากค่าย Honda ซึ่งได้ออกแบบมาเพื่อการนั่ง แทนที่ว่าเราจะต้องยืนไปตลอดทาง เหมือนเป็นเก้าอี้ที่เคลื่อนได้ตามที่เราสั่งงาน ควบคุมได้ผ่านทางแอป โดยด้านใต้ตัวเครื่องนั้นจะมีทั้งล้อใหญ่และเล็กที่ช่วยประสานกันทำงาน และรักษาการทรงตัวให้
จะว่าไปแล้วนะครับยานพาหนะในแนวนี้ยังมีอยู่อีกหลายรุ่นหลายค่ายครับ จากจีนก็มีนะครับ ซึ่งก็เห็นอยู่แล้วหลายจำนวนมากเลย เชื่อกันว่านะครับในอีก 5-10 ปีข้างหน้านะครับ เมื่อราคาลดลงมาในระดับหนึ่งแล้ว เราจะได้เห็นผู้คนหันมาใช้อะไรแบบนี้กันมากขึ้น นี่แหละครับคือรูปแบบใหม่ของการเดินทางในโลกอนาคต และนี่ก็คือ Tech on Time แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Tech on Time.